เขาจะเอายังไงต่อกับสถานการณ์ความรักในครั้งนี้ สวัสดีทุกคนนะคะ เป็นคำถามจากลูกดวงกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งลูกดวงนะคะหรืออ่าทุกคนนะคะที่เข้ามาดูในคลิปนี้อาจจะมีปัญหากันกับแฟนหรือกับคนคุยนะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะเอายังไงจะไปต่อนะคะ หรือว่าจะหยุดคุย หยุดคบ หยุดความสัมพันธ์ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ แล้วนะคะ ให้ไพ่ไขข้อข้องใจว่าถ้าเขาไปต่อนะคะ มันจะราบรื่นไหมนะคะ และถ้าเขาหยุดความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ เป็นเพราะอะไร เดี๋ยวอาจารย์แม่จะเข้ามาไขคำตอบให้นะคะ ด้วยไพ่ Oracle Love Is นะคะ
ทุกวันหนึ่งไปผมกำลังนึกถึงเมืองไทยกำลังนึกถึงวันวานเวลาบรรยากาศมา real time อยากจะย้อนเวลา
มาดูกันเลยว่าเขาจะไปต่อหรือ เขาจะเอายังไงนะคะ
go back in the time say hello have a drink sit and talk with your pops และพ่อได้อุ้มหลาน I know you be proud ถ้า take.
เขาบอกเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ย เหมือนเขากับคุณนะคะ ก็ต่างคนต่าง ก็ต่างโสดต่างโดดเดี่ยวอ่ะ มีปัญหานะคะ มีเรื่องราวนะคะ ที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย ปกปิดไว้นะคะ มีความลับ และช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แบบติดต่อกันไม่ได้นะคะ คุณเองก็แบบเนี่ย เห็นไหม ติดต่อไม่ได้ต้องอดทนต้องแบบรอเขาจะยังไงนะคะรู้สึกว่าความลับเนี่ย ไอ้ความรักครั้งเนี้ยมีความลับนะคะ แล้วมาดูกันต่อเลยนะคะว่าเขาจะเอายังไงจะไปต่อนะคะ หรือว่าจะหยุดความสัมพันธ์นะคะ มาดูกันเลยเนาะ หลังจากที่อ่ะคุณนะคะ ประเด็นคุณหรือเขาก็ได้นะคะ ที่ดูเหมือนจะมีความลับนะคะ ตามหน้าไพ่เลยนะมีความลับหรือคบหากันแบบมีลับลมคมในมีเลสไนนะคะอ่ะเรามาดูกันเลย เขาจะเอายังไงต่อล่ะ ในเมื่อติดต่อไม่ได้นะคะ ทำตัวลับมีลับลมคมในนะคะ toxic นะคะ ไม่สบายใจไม่มีความสุขนะคะ โอ้โห ลูกๆ ดูท่าทางแล้วจะมีปัญหานะเออ เหมือนเขานะคะ มีผู้หญิงหรือมีใครในใจอีกคนหนึ่งนะคะ เนี่ยไพ่ชู้สาวไพ่เนี่ยนะคะ ความรักคนรักนะคะ เป็นคนรักของเขานะคะ อาจจะเป็นคนรักเก่าๆนะคะ เออ คือการที่เขามาคบลูกๆเนี่ยนะคะ เขาไม่ได้มีคุณคนเดียวนะ เออ อาจจะเป็นคนรักเก่านะคะ ที่เขายังผูกพันยังหลงรักกันอยู่นะคะ ยังตัดกันไม่ขาด ดังนั้นดูแล้วจากหน้าไพ่นะคะ ไปต่อก็ไม่มีความสุข อาจจะจบความสัมพันธ์ค่ะ